ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ เอางานมาให้ชมนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะแพ็คส่งลูกค้าแล้วครับ งานของใครเป็นของใครก็ดูกันเอาเองนะครับ วันนี้จะส่งล็อตนี้ไปก่อน งานก็ เป็น ก็จะแกะลายให้ครับ อาร์มตัวนี้ก็ มีลูกค้าขอมาเป็นสีดำ ก็ เดินล่องเสาะล่องให้หมด ตัวนี้ลูกค้าขอเป็นงานดิบ ไม่ต้องทำสี งานก็ช่วงนี้ก็จะจะช้าหน่อยนะครับมัน ฝนฟ้าไม่ค่อยอำนวยฝนตก เวลาทำสีก็ลำบากครับ มันไม่มี เครื่องอบ สนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ โทรมาคุยมาปรึกษาก่อนก็ได้ครับ ถ้าจะเอาจริงๆค่อยแอดไลน์มานะครับ โทรมาถามก่อนสอบถาม เรื่องราคาเรื่องอะไรก็คุยกันได้ครับ ตัวนี้ก็ ลองสามสิบสอง ช่วงนี้ก็ มันจะช้าไปนิดนึงครับงานนะครับเพราะร่างกายมันก็ไม่ค่อยไหวครับมันปวดเอวครับ เฉพาะ หกตัวนี่ก็ ฉีดยาไปสองเข็มแล้ว นั่งนานปวดเอวปวดหลังครับ ทีนี้ก็ พับก็ยังไม่ได้เดินล่อง ใครที่ สั่งงานไว้ นานแล้วยังไม่ได้งานก็ ลองทักมาหน่อยนะครับเพราะบางครั้งมันก็ หลงหลงลืมลืมครับบางครั้งทำงานไปก็งงตัวเองไปครับ บางครั้งมันก็เบลอๆครับ นี่ก็เป็น อาร์มสามสิบแปด แกะลาย แกะลายหมดทุกตัวครับ ลายกันลื่นกันอะไรให้มัน ดู สวยขึ้นมาอีกนิดนึง ยังไงก็ตามนี้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ราคาก็บ้านๆ งานก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ